รายงานข่าวสด ในปัจจุบันนี้มีภูเขาไฟที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ แต่ก่อนที่ภูเขาไฟจะระเบิดนั้น อยากให้ท่านทำความรู้จักเกี่ยวกับภูเขาไฟในท้องถิ่นของท่าน และใส่ใจกับคำเตือนการปะทุและคำเตือนปล่องภูเขาไฟ จากสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของประเทศของท่าน อย่างใกล้ชิด จบการรายงานข่าวสด
เฮ้ยแกวันนี้
เฮ้ยข้อความอะไรเข้าอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น ฉันว่าทำยังไงดี เอ็งมียาดมปะ
ขณะนี้ภูเขาไฟกำลังจะระเบิด เราต้องพาพวกคุณไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยนะคะไปค่ะไปค่ะ
เมื่อภูเขาไฟระเบิด หากคุณได้รับคำแนะนำในการอพยพให้ออกไปเร็วที่สุด และหากมีผ้าสะอาด ให้นำผ้าสะอาดมาปิดจมูกไว้ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองจากเถ้าถ่านของภูเขาไฟ
ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วนะคะ แต่วิธีการที่จะต้องป้องกันตัวจากเศษฝุ่นจากภูเขาไฟระเบิดก็คือมีหนึ่งนะคะ ก็คือให้ใช้ผ้าสะอาดนะคะ ปิดจมูกตัวเองไว้เพื่อป้องกันฝุ่นจากภูเขาไฟระเบิดนะคะ และวิธีการที่สองถ้าเรามีผ้าอีกผืนหนึ่งนะคะ ให้นำผ้านะคะ มาคลุมไว้ที่หัว เพื่อป้องกันเศษฝุ่นเข้าตาค่ะ
ตอนนี้นะคะ ทางรัฐบาลก็ได้เตรียมน้ำและก็อาหารไว้สำหรับผู้หลบภัยทุกท่านแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ
งั้นดิฉันขอตัวไปค้นหาผู้ประสบภัยเพิ่มเติมนะคะ
พี่ยังมีเพื่อนหนูอีกสองคนที่ยังไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วย
ไม่เป็นไรนะคะ ทางรัฐบาลของเราเนี่ยมีมาตรการที่จะนำพวกเขานะคะ มายังที่หลบภัยที่นี่ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ
ช่วยได้นะพี่ ช่วยหนูด้วยนะช่วย
ค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ปัจจัยของการเกิด 1. การปะทุของแมกมา แก๊สและเถ้าถ่านจากใต้เปลือกโลก การปะทุมักมีสัญญาณบอกเหตุให้รู้ล่วงหน้า เช่น แผ่นดินไหวในบริเวณรอบๆ ภูเขาไฟเกิดการสั่นสะเทือน มีเสียงคล้ายฟ้าร้อง เสียงที่ดังนั้นเกิดจากการเคลื่อนไหวของแมกมา แก๊สต่างๆ และมีไอน้ำที่ถูกอัดไว้ จะถูกพ่นออกมาทางปล่องภูเขาไฟ แมกมาเมื่อขึ้นสู่ผิวโลกจะเรียกว่าลาวา การปะทุของหินหนืดหรือแมกมา ภายในแมกมาจะมีแก๊สอยู่ เมื่อแมกมาเคลื่อนที่มาใกล้ผิวโลกตามช่องเปิด แก๊สต่างๆที่ละลายอยู่จะแยกตัวออกเป็นฟองแก๊ส และจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นและขยายตัวอย่างรวดเร็ว ความหนืดของแมกมาตรงที่เกิดฟองจะเพิ่มสูงขึ้น ตามไปด้วยจนเกิดการแตกร้าวของฟองแก๊สพร้อมกับการขยายตัว แล้วเกิดการปะทุออกอย่างรุนแรง 2. สถานการณ์การเกิดภูเขาไฟปะทุ ในย่านภูเขาไฟของโลกยังมีปรากฏการณ์ภูเขาไฟปะทุอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ชี้ชัดว่าภายในเปลือกโลกยังมีมวลหินหนืดหลอมละลายอยู่อีก และพยายามจะหาทางระบายความร้อนดังกล่าวออกมา
แนวการเกิดภูเขาไฟ ภูเขาไฟจะพบตามแนวรอยมุดตัวของเปลือกโลกที่เรียกว่าวงแหวนไฟ ซึ่งเป็นแนวตามขอบมหาสมุทรแปซิฟิก เริ่มจากฝั่งตะวันตกของทวีปอเมริกา มาจนถึงฝั่งทวีปเอเชีย บริเวณประเทศญี่ปุ่น ไล่ลงครอบคลุมพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียเกือบทั้งหมด รวมถึงประเทศนิวซีแลนด์ มีภูเขาไฟอยู่ประมาณ 452 ลูก พื้นที่ที่ซึ่งมีภูเขาไฟมากเป็นอันดับรองลงมา คือ ทวีปแอฟริกา แถบประเทศเคนยา แทนซาเนีย และเอธิโอเปีย ซึ่งเป็นบริเวณที่แผ่นเปลือกโลกแอฟริกาและแผ่นอาระเบียบรรจบกัน